วันนี้นะครับ เรามาเปิดทรัพย์ต้องบอกก่อนนะครับว่าชอบเป็นการส่วนตัว บ้านปิดมิดชิดมากนะครับบ้านสภาพค่อนข้างถือว่าโอเคตอนนี้ที่เราอยู่คือจริงๆแล้วมันเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับโอ้โห หรือแม้กระทั่งสุขภัณฑ์
หน้าต่างพี่เขาออกไปหมดเลยนะครับ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ประตูไป นะครับ ประตูห้องนอนเข้าไป
สุดยอด สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งเว้นร้อยล้านนะครับวันนี้นะครับ เรามาเปิดทรัพย์นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าชอบเป็นการส่วนตัวด้วยเหตุผลนะครับ บ้าน ปิดมิดชิดมากนะครับโค้ชเลยตั้งชื่อว่าบ้านปิดมิดชิดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว 63 เดี๋ยวโค้ชบอยจะพาไปดูนะครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าบ้านปิดมิดชิดนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้ชมี mindset ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ mindset ของโค้ชคืออยากประมูลทรัพย์โซนลาดพร้าวให้มากที่สุดอยากได้ทุกซอยซอยนี้นะครับเป็นหลังแรกเลยที่โค้ชบอยเพิ่งประมูลได้นะครับก็จริงๆแล้วโซนลาดพร้าวก็มีหลุดประมูลบ่อยๆนะครับผมแต่ซอยนี้ลาดพร้าว 63 มันมีข้อดีครับสิ่งที่เราเลือกทรัพย์ตัวนี้คือเป็นทาวน์เฮ้าส์2ชั้นซอยค่อนข้างจะแคบแต่ target ความต้องการของตลาดสูงมากครับสูงขนาดที่ว่าถ้าให้นับประชากรตอนนี้นะครับน่าจะมี 200-300 คูหามีขายอยู่แค่2คูหาถ้ารวมของเราในอนาคตก็จะเป็น3คูหาซึ่ง2คูหาก่อนหน้านี้ไม่รีโนเวทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโค้ชบอยจะรีโนเวททรัพย์ตัวนี้ออกมายังไงแล้วจะสวยขนาดไหนอยากให้ติดตามเราจะไปเปิดแบบสดๆกันนะครับผมว่าข้างในเป็นยังไงบอกก่อนนะครับว่าโค้ชบอยถูกหวยข้อแรกเลยคือตัวบ้านนะครับหน้าบ้านต่อเติมเต็ม แต่ข้อเสียตรงนี้คือที่จอดรถเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ปัญหากันแต่เราไปดูก่อนองค์รวมทั้งหมดอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ step ของเราคือหาของให้ถูกก่อนนะครับโค้ชบอยทำสำเร็จแล้วอย่างแรกเลยคือหาของที่ถูกในทำเลที่คนต้องการสูงนะครับความต้องการในตลาดสูงมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันไป เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับตัดกันสดๆเปิดกันสดๆดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับได้โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำไฟเปลี่ยนชื่อเราเรียบร้อยแล้วไม่สนใจแล้ว แล้วเดี๋ยวทีมงานเอาโซ่มาใส่คืน มันน่าจะเป็นสลิงตัดยากหน่อยนะครับสลิงจักรยานน่าจะตัดยากเข้าลึกๆ บิดซ้ายขวา จะเหลือหรือครับนี่ครับต่อให้นะครับสลิงหนาขนาดไหนถ้าเจอครีมตัดตัวใหญ่เข้าไปนะครับไม่ต้องใช้ไฟก็ตัดได้นะครับไปเราไปดูข้างในกันทีมงานเก็บ ไปเปิดกันสดๆสิอยากเห็นเหมือนกันนะครับบ้านปิดมิดชิดหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ว้าว ไม่รู้ว่าทำธุรกิจอะไรนะครับแต่ที่โค้ชเห็นนี่คือบอร์ดกระดานบ้านสภาพค่อนข้างถือว่าโอเค โอเคในที่นี้คือตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ พื้นยังดีอยู่นะครับตอนนี้ ที่เราอยู่คือจริงๆแล้วมันเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับแต่ด้วยความว่าเขาต่อเติมเต็มครับมันก็เลยดูกว้างๆนี่เปิดกันสดๆนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเราลองหาดูซิมันมีน้ำมีไฟเดี๋ยวเราหา main breaker ก่อนทีมงานขึ้นไปดู main breaker ซิโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บ้านสภาพเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆมีมิเตอร์นะครับแต่เห็นทีมงานบอกว่าถูกตัดออกไปแล้วนะครับนี่ครัว อ๋อ ครัวถือว่ายังดีอยู่เลยนะครับ นี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับเนี่ยฟิปได้เลยนะครับเนี่ยแต่ก็ซิงค์ครัวก็ยังตลกตลกอยู่นะครับอาจจะแต่งนิดหน่อยนะครับเพื่อให้สวยขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ มีทางปลวกนะโอ้พื้นไม้แข็งแรงมาก อ๋อ โอเค ทีมงานบอกว่าเขาแกะนี่ครับเมนออกนะครับเบรกเกอร์ยังเป็นเบรกเกอร์รุ่นเก่าอยู่เลยยังเป็นเมนเดี๋ยวให้ทีมงานช่างไฟนะครับมาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนโหถอดตู้ออกไปถอดสายออกไปปลดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ ตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่บริเวณชั้น2สวยนะดูสิเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับซ่อมฝ้าใหม่โค้ชคิดว่าน่าจะขายได้เลยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราทำเป็นห้องนอนก็คืออันนี้คือ1 master bedroom ห้องนอนใหญ่นะครับโอ้โหหรือแม้กระทั่งสุขภัณฑ์ นะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะรื้อนะครับต้องบอกก่อนว่าทรัพย์ประมูลนะครับจำเลยมีสิทธิ์ที่จะรื้อถอนนะครับอะไรของเขาออกได้เราไม่ว่ากันนะครับแต่นี่โห โกรธแค้นนะครับเครื่องโกรธโทษชั้นใหญ่ นะฮะเล่นรื้อสเละเลยแต่อุปกรณ์ไฟก็ยังอยู่ยังถือว่าต้องลุ้นนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับคราวนี้ เรามาข้างหลังครับห้องนอนหลัง เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดนึงนะครับห้องนอนหลัง หน้าตรงหน้าต่างพี่เขาออกไปหมดเลยนะครับห้องนอนหลังก็โอเค นะครับเนี่ยบ้านปิดมิดชิดไหม หลังบ้านชนกับเพื่อนบ้านนะครับปิดมิดชิดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ปัญหาแต่จริงๆบ้านหลังนี้ งบประมาณรีโนเวทนี่ โค้ชคิดว่าไม่น่าจะเยอะนะครับแสนต้นๆก็เอาอยู่เพราะว่าบ้านสวยมาก เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ประตูเอาไป เอาไปทุกอย่างเลยเพิ่งเห็นประตูห้องน้ำก็เอาไป นะครับประตูห้องนอนก็เอาไป สุดยอดว้าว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 นะครับ <laughs> ข้างนอกดูดีข้างในแต่ไม่เป็นไรครับบอกก่อนว่า ไอ้ที่เขาเอาไปเนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะเอาออกไปครับไม่ซีเรียสแต่โดยรวมบ้านดูดีนะครับบ้านดูดีมากตัวนี้ ไม่มีทางปลวกและพื้นกระเบื้อง ดีอยู่เลยเดี๋ยวลองให้ทีมงานมาเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับโค้ชจะใช้ระยะเวลาในการรีโนเวทบ้านหลังนี้นะครับคิดว่าไม่เกิน15วันเสร็จเพราะว่าดูจากร่องรอยอารยธรรมแล้วยังไม่มีฝ้ารั่วนะครับยังไม่มีหลังคารั่วแล้วรู้สึกว่าข้างบนจะเป็นพื้นสำเร็จด้วยนะครับนี่ แน่นอนครับเราเห็นโครงพื้นสำเร็จแล้วนะครับข้างบนมีต่อขึ้นไปได้อีกนะครับแต่เราไม่รู้ว่าพื้นสำเร็จเนี่ยเขาทำถึงระดับไหนนะครับสุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอยก็ขอฝากนะครับโค้ชบอยประมูลหรือโค้ชบอยหรือ โค้ชบอประมูลนะครับมีคนตั้งฉายาให้โค้ชด้วยนะครับขอบคุณสำหรับฉายาขอบคุณสำหรับสโลแกนนะครับโค้ชบอยมาเฟียประมูลนะครับ คำว่ามาเฟียมันก็คือการทำธุรกิจจำนวนเยอะๆนะครับเราประสบการณ์เราเยอะเป็นมาเฟียได้ครับไม่มีปัญหานะครับแล้วแต่อยากจะตั้งอะไรให้โค้ชโค้ชยินดีหมดนะครับผมครับสุดท้ายนี้อยากเรียนกับโค้ชบอยมาเฟียเฮ้ยไม่ใช่โค้ชบอยประมูลนะครับกดติดตามนะครับ ตามทุกช่องทางของโค้ชบอยได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ จำไว้ก่อนนะครับจำองค์รวมไว้ก่อนแล้วรอดูว่าเรารีโนเวทเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน คิดถึงนะครับจะพยายามมาไลฟ์ให้เยอะที่สุดแล้วเจอกันใน EP ต่อไปฝากกดติดตามโค้ชบอยด้วยนะครับรักโค้ชบอยนะครับก็ติดตามโค้ชบอยกันนะครับบ๊ายบาย